อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก <coughs> อ่ะ พ่อทองแหล่คนเดิม คือมีท่านผู้ชมหรือว่าผู้เฒ่าบ้านหนองเมืองนี่เพิ่นว่า เพิ่นแนะนำให้ผมมาขออยู่นี่อยู่ครับเนาะ เพิ่นว่ามันเป็นโนนเก่า มันเป็นวัดเก่า คือเป็นหมู่บ้านเก่าก็บ่ฮู้เด้อครับเด้อ หม่องนี้ ได้ยินว่าเจ้าของที่เพิ่นก็อยู่ไกลนี่ ท่านผู้ชม มันเป็นวัดเก่าคือเป็นหมู่บ้านเก่า รถแมคโครเพิ่นเอารถแมคโครมาจก จกบ่ได้ครับ อยู่หม่องนี้ มันเป็นสถานที่อันใดก็บ่ฮู้นะครับเนาะ เพิ่นอยู่บ่ได้ เพิ่นว่าเพิ่นได้อพยพออกไปนะครับเนาะ หม่องนี้ ตะโดนเลยเด้อท่านผู้ชม เพิ่นว่าผู้เฒ่า เดี๋ยวผมสิเว้าให้ฟัง อันนี้ครับ อยู่นี่แหละครับ เอา ผมสิพาหมู่เจ้าย่างชมเบิ่งจักก่อน พ่อทองแหล่ก็บ้านคือสิเป็น คือมีหม่องคนอยู่แหละครับ แต่ว่าบ่มีครับ มันนี่ร้างมาโดนแล้วนะครับเนาะ หม่องนี้ มันเป็นโนนยาง ผู้เฒ่าเพิ่นว่าโนนยางเก่า หม่องนี้มันสิมีศาลมีหยังอยู่นะครับเนาะท่านผู้ชม นี่นะครับเนาะ ผมสิพาหมู่เจ้าย่างสำรวจ ถ่ายทำให้หมู่เจ้าเบิ่งเป็นแนวทางจักก่อนนะครับเนาะท่านผู้ชม นี่ อยู่ในนี่แหละครับ เดี๋ยวว่าเพิ่น เดี๋ยวให้ผมสำรวจก่อนนะครับเนาะ เพิ่นว่ามีรถฮ้างรถเก่าคันหนึ่งจอดอยู่เด้อ พ่อใหญ่ทองแหล่เจ้าผ่านไปพอนะ นี่ครับ ผมพอผ่านมา ผมมาถามชาวบ้าน เพิ่นก็ว่าคำเดียวกัน นี่นะครับนะ ผมก็เลยย่างเข้ามาเบิ่ง เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอีหยัง เดี๋ยวพ่อทองแหล่สิบอกว่าเพิ่นเห็นอีหยัง เพิ่นเว้าพ่อทองแหล่ฟังนะครับเนาะ อยู่นี่ เอา ให้หมู่เจ้าเบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อ พ่อทองแหล่สิส่องให้เบิ่ง แต่ก่อน เดี๋ยวได้ก็เกิดขึ้นได้เบิดละนะครับเนาะ เป็นวัดเก่าบ่นะครับ เพิ่นว่ามันเป็นวัดเก่า คือมันเป็นจั่งใดก็บ่ฮู้ แต่ว่าสิมีคนมาอยู่ อยู่บ่ได้ครับ อยู่บ่ได้ดอกครับเนาะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเรื่อยๆ พ่อทองแหล่คนเดิม ส่องให้หมู่เจ้าเบิ่งเบิดละ เพราะมันเป็นสถานที่หม่องพ่อทองแหล่บ่เคยมานะครับเนาะ เห็นอันใดก็ ถ้าเป็นโชคเป็นลาภของหมู่เจ้า ผมพ่อทองแหล่นี่มาหาโชคหาลาภนะครับเนาะ ส่องดะครับ เอา ไป เอาไปเมืองไม่เรื่อย นี่แหละครับ มันเป็นคือจั่งบ้านร้าง หรือว่าเป็นแบบโน่นนี่นั่นครับ บ่มีคนอยู่เด้ท่านผู้ชม คันมายามกลางคืนนี่เป็นตาย้านนะครับเลย เพิ่นว่าผมมีผู้หญิงผู้หนึ่ง ยายผู้หนึ่งเพิ่นสิไปขายเห็ดท่านผู้ชม เพิ่นสิไปขายเห็ดเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ เพิ่นสิไปขายเห็ด เพิ่นมาเห็น มาดึงกะต่าเพิ่นไว้ มาดึงรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นไว้ เพิ่นว่าอย่ามาดึงแม่ แม่สิไปขายเห็ด บัดทีนี้ลาวไปขายเห็ด ขายแป๊บเดียวเบิดครับท่านผู้ชม อยู่ในนี่จะว่ามีหยังนะครับ เด้อ ผมสิส่องเบิ่ง เสี่ยครับอยู่ในนี่ เห็นยังบ่ครับ ผมบ่กล้าก้มเข้าไปเด้นี่ นี่ครับ เห็นบ่ท่านผู้ชม โอ่งล้มอยู่ แต่ว่ามีเสี่ยอยู่ในหั่น เห็นบ่ นี่ครับท่านผู้ชม เป็นคือจังอีหยัง โอ้ย ย้าน ท่านผู้ชม มีหยังอยู่หั่น คนบ่ครับ โอ้ย ย้านครับท่านผู้ชม บ่กล้า นี่ครับเนาะ นี่ บ่มีผู้กล้าหม่องนี้ บ่มีผู้ใดกล้าเข้ามา ส่องเบิ่งจะว่าอีหยังอยู่ในหั่นแน่ มีเสี่ยอยู่ในหั่น แม่นอีหยังบุคูลู คือมันคนบุ คือมันหยัง ผมก็บ่ฮู้นะครับเด้อ ผมก็ให้ส่องให้เห็นเบิ่งเท่านั้นล่ะ ผมก็ย้านคือกันเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ท้องน้ำก็มี เพิ่นว่านี่ เพิ่นว่าอันมีรถฮ้างคันหนึ่งจอดอยู่หั่นเด้อ พ่อทองแหล่ เจ้าผ่านไปเจ้าสังเกตเบิ่งเด้อพ่อนะครับ นี่ครับสถานที่ นี่ล่ะหม่องโน่นนี่ล่ะ เพิ่นว่าหม่องกกขนวน เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งว่ามีศาลอยู่กกขนวนนะครับเนาะ นี่ ที่ว่าเพิ่นบอกพ่อทองแหล่ว่ามีรถฮ้างคันหนึ่ง ให้เจ้านั่นละหม่องหั่นละพ่อนะ นี่ครับ เพิ่นว่ามีรถฮ้างคันหนึ่งจอดอยู่หั่นเด้อ นี่ท่านผู้ชม นี่ครับรถคันนี้ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น นี่ท่านผู้ชม นี่ 8038 นะครับเนาะ อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ นี่ครับหมู่เจ้า เอาทองแหล่ส่องดาเลย นี่ครับ รถฮ้างคันหนึ่ง โอ้ จอดไว้แต่ยามใดบุข่อยว่า หมู่เจ้าว่า พี่ หลาย ผู้ชม เห็นบ่ จอดไว้แต่ยามใดพี่ หมู่เจ้า นี่ครับ ปาด สมซื่อเนาะ นี่ครับเด้อ โอ้ เพิ่นว่ามันสิมีโพน โอ้ นี่ก็โพนท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยวสิมากลางคืนจักมื้ออยู่ มันคือจะมีผู้อยู่ท่านผู้ชม เบิ่งกันนะ ยังไม่ได้หัน บ่มีคนกล้าเข้ามาเด้นี่ มีพ่อทองแหล่นี่แหละ ขี้ดื้ออย่างคัก อยากฮู้อยากเห็น มันอีหยังอยู่ในหั่นบ่ มีคนอยู่บ่อยู่ในหั่น นี่ครับเด้อ ซอกน่ะ เด้อย่างห่างในเจ้า ได้เกิดขึ้นได้เด้ เป็นบ้านร้างหรือวัดร้างบ่ สิมีเพิ่นมาปลูกบ้านอยู่นี่ แต่ว่าเพิ่นปลูกบ่ได้ครับนี่ ครับเด้อ ชม เบิ่งเอา ของอยู่นี่หยิบฉวยอิหยังออกไปบ่ได้ครับเด้ ได้ยินเพิ่นว่า เอาละครับเนาะ เอา ผมสิส่องอันนี้เป็นแนวทางให้พ่อทองแหล่เห็น เห็นคือเลขคือเบอร์นี่แหละ เอา เบิ่งเอาครับ นี่ เป็นเลขรางวัลที่ 1 เอา สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น นี่นะครับเนาะ พ่อทองแหล่มาพ้อสถานที่หม่องใหม่ มาส่องให้หมู่เจ้าเบิ่งเป็นแนวทางเจ้าก่อนนะครับเนาะ อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ แคปไว้ นี่นะครับ ชัดเจนบ่ 52 ก็ชัด เอาเบิ่งครับ สำหรับตัวเลข ชัดอยู่ตัวนี้ อ่ะ มาเรื่อย นี่ครับท่านผู้ชม เขียนไว้เลยครับเด้อ นี่ครับ หม่องนี้เขาเอิ้นโนนยางครับ เขาเอิ้นโนนยางเก่า โนนหม่องนี้ล่ะที่ว่าดึงรถมอเตอร์ไซค์ยายไว้ บอกว่าจะมาดึงรถมอเตอร์ไซค์แม่ แม่สิไปขายเห็ด บัดทีนี้ก็แสดงว่าสิไปนำแม่ แม่ก็เลยว่าไปขายเห็ดนำแม่ ไปจังว่าทันพ้อคาวครับ เห็ดเต็มรถเบิดครับท่านผู้ชม เบิดเลยนี่แหละครับ อันนี้เกิดขึ้นได้ แสดงว่าไปขายเห็ดซอยแม่นะครับเนาะ เอาเบิ่งครับ ต่อหน้าต่อตาหมู่เจ้า ชัดเจนอยู่ บ่อยากท้วงดอก ให้หมู่เจ้าเบิ่งเอา 19 ก็มี 12 ก็มี เอา นี่เบิ่งก่อนนี่ แล้วก็สิไปเบิ่งศาลอยู่ต้นกระนวนเพิ่นว่านะครับเนาะ นี่ครับ นี่สุดแล้ว โอ้ย หมา โอ้ย ตื่นหมา หามานี่ ขนคิงลุก พ่อทองแหล่ โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย หมาจะมาใส่กับหมาดำเนี่ย พรวดพราดออกมา โอ้ย ขนหัวลุก ตื่นอย่างคัก พ่อทองแหล่ มาเด้อขวัญเอ้ย โอ้ย พอ มีหยังบ่ครับอยู่ในโอ่ง อันนี้ก็โอ่งคือกัน เฮ้ย เฮ้ย หมาตัวนี้ โอ้ย เฮ็ดให้ข้อยตื่น พอ ไป นี่ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ที่ว่าต้นกระนวนเพิ่นว่าอัน โนนกระนวน ที่เพิ่นว่าโนนกระนวนคือโนนยางบุ <coughs> นี่แหละเพิ่นว่าต้นนี้ ไม้กระนวนต้นนี้แหละครับ ที่ว่ามีศาลท่านผู้ชม มา เดี๋ยวผมสิส่องรอบๆ ต้นไม้เบิ่งนะครับเนาะ ให้โชคลาภให้ผู้ข้าเห็นนะครับเด้อ มาช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมาฮอดมาถึง ให้มีคนรู้จักท่านนะ <coughs> เอาครับ เบิ่งเอา มันเป็นแนวทางนะครับเด้อ หม่องนี้เป็นสถานที่แห่งใหม่ครับท่านผู้ชม สถานที่แห่งใหม่ของพ่อทองแหล่คนเดิม เห็นจังไดก็คือจังซั่น มาถ่ายทำหม่องใหม่ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งที่ว่าหินเฮี้ยนเพิ่นว่า ผู้ใดไปผู้ใดมาเฮ็ดให้เห็นเลยครับ เพิ่นว่าเป็นผู้หญิงผมยาว อยู่ต้นกระนวนนี่ เพิ่นเว้าฟังแล้วครับเนาะ ผู้เพิ่นอยู่คนพื้นที่ ผู้ใดมาค่ำกลางคืน เพิ่นว่าผู้ลางคนเพิ่นมาจากอำเภอสุวรรณภูมิ ตัวอำเภอ ก็มาเห็นมาพ้อเนาะครับเนาะ เขาว่าเป็นผู้หญิงนะครับเนาะท่านผู้ชม นี่แหละอยู่หม่องนี้แหละ หม่องที่ผมมาถ่ายทำนี่ เอาเบิ่งเอา สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น นี่หมู่เจ้านะครับเนาะ นี่เฮงเรื่อยๆ สวยๆ งามๆ หมู่เจ้า ตอนนี้บ่ทันเคิงเลยนี่ ไปเบิ่งหม่องใหม่ เอาให้จุใจโลดนะครับเนาะ เอาทองแหล่คนเดิม เจ้า เฮงๆ รวยๆ อย่างคักละ นี่ครับ นี่แหละต้นกระนวนใหญ่เพิ่นว่า นี่ละ มีสงมีศาลอยู่นี่ มีอีหยังอยู่นี่ มีคนเห็นหลายเนาะครับเนาะ ชาวบ้านเพิ่นเว้าแต่โคบๆ ที่ไปที่มา ทีแรกก็มาดึงมอเตอร์ไซค์ยายไว้ บ่ให้ยายไปขายเห็ด บัดใดแท้สิไปขายเห็ดนำแม่ พะนะเพิ่นว่า ที่นี่ก็ได้ บ่ทันพอคาวครับ เห็ดเกลี้ยงมันลั่นเลย ขายดีอย่างคัก นี่แหละครับ นี่ เจ้าแม่หยังบุนะครับเนาะ เจ้าแม่กระนวนติ เอาว่ากันไปแล้วครับเนาะ นี่ท่านผู้ชมเบิ่งเอา อาจสิเฮ็ดให้หมู่เจ้าเห็น เป็นโชคเป็นลาภ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2566 ก็เป็นไปได้ อะไรเกิดขึ้นได้นะครับเนาะ เอา ซูมไว้ แคปไว้ อ๋อ หม่องนี่ล่ะ พ่อทองแหล่ยังบ่ทันได้มาถ่ายทำดอก พอ นี่ครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เอาเลยครับ เอาได้เกินได้นะครับเด้อท่านผู้ชม ต้นกระนวนใหญ่เด้นี่ เดี๋ยวครับ เพิ่นมาหยังบุ เดี๋ยวสิถามเพิ่น ท่านผู้ชม นี่ครับ เอ๊ะ ต้นนี่เขาเอิ้นต้นหยังนอท่านผู้ชม ต้องเรียกกับบ่ฮู้จักเด้อนี่ นี่ครับ นี่ต้นนี้อยู่เลาะขนวน อยู่เลาะต้นขนวน อ่ะ ท่านผู้ชม มาที่นี่สุดท้ายแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับ เบิ่งเอา สุดท้ายเด้อบัดนี้ นี่นะครับเด้อ หม่องนี่นะ หม่องเพิ่นว่า หม่องเพิ่นเว้าให้พ่อทองแหล่ฟัง คือหม่องนี้ นี่ต้นกระนวนที่ว่ามีผู้หญิง มีผู้หญิงมาดึงรถยายไว้ บ่ว่ายายสิไปขายเห็ดพอนะครับท่านผู้ชม มาที่นี่ไปขายเห็ดซอยยาย ไปขายเห็ดซอยแม่พอนะ เพิ่นว่าขายอย่างดีเนาะครับเนาะ นี่แหละ มีคนเห็นอยู่นี่ ผู้ลางคนเพิ่นว่าเป็นผู้หญิงผมยาวๆ พอนะครับ อยู่นี่ อยู่ต้นกระนวนต้นนี้ นี่เป็นบ้านเก่าหรือว่าเป็นวัดเก่าก็บ่ฮู้ เพิ่นที่มาปลูกบ้านอยู่นี่ ปลูกบ่ได้ครับท่านผู้ชม อยู่บ่ได้คือจั่งใดบุเนาะครับเนาะ มันแข็ง ได้ยินว่าเอารถแมคโครแมคหยังมาจก ก็จกบ่เข้า หรือว่าบ่ได้ครับ เขาย้านครับท่านผู้ชม หม่องนี้ เนี่ย สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นหมู่เจ้า ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเนาะ พ่อทองแหล่คนเดิม มาขอโชคขอลาภหมู่เจ้าให้แม่นๆ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กันทั่วไปทุกคนเนาะ ให้ผมสิถ่ายทำให้เบิ่งส่ำนี้ แล้วผมก็สิลานะครับเนาะ ให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวทาง นี่แหละครับ อะไรเกิดขึ้นได้นะครับเนาะ นี่ครับ อะไรเกิดขึ้นได้ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น งวดประจำวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2566 นี่แหละครับ พ่อทองแหล่คนเดิมได้ยินเพิ่นบอกมา เว้ามาหม่องใดเฮี้ยนหม่องใดศักดิ์สิทธิ์ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าเคยเห็นเป็น ผ่านมาโดนแล้ว เอา พอ นี่แหละครับ เอาเท่านี้ละ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ มา ให้ส่องหม่องนี้ให้เบิ่ง เพราะเป็นแนวทางหม่องโกนๆ ไม้นี่ นี่ครับเนาะ อันนี้โกน หม่องโกนๆ ที่ว่าอันโน่นนี่นั่น เห็นบ่ครับ อันยังอยู่ในหั้นเนาะครับเนาะ นี่ละหม่องต้นนี่มันเป็นไม้โกนเข้าไป เป็นโพรงเข้าไปนะครับเด้อ นี่คืออยู่ในโพรง นี่คืออยู่ในโพรงนะครับเด้อ เห็นหยังบ่หมู่เจ้า นี่คืออยู่ในโพรง พอ <coughs> อ่ะ ครับ เอาส่ำนี้ละ อ่ะ นี่นะครับเด้อท่านผู้ชม นี่แหละต้นกระนวนที่ว่าเพิ่นว่าให้พ่อทองแหล่มา พ่อทองแหล่ก็มา นี่แหละมาเบิ่ง โอ้ ครับ ครับ โอเค เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ทุกท่านนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ชัดเจนอย่างคัก พอ มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิม สิลาหมู่เจ้าไปภาพนี้ พ่อทองแหล่คนเดิม สิลาหมู่เจ้า นี่คือต้นโนนกระนวน โนนกระนวนยักษ์ ที่ว่าเพิ่นว่าให้พ่อทองแหล่มา <coughs> ถ่ายทำมาขอโชคขอลาภ ที่ว่าดึงรถแม่ไว้ บ่ให้แม่ไปขายเห็ด บัดได้แท้อยากไปนำแม่นะครับเนาะ เอาส่ำนี้แหละ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ครับ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม มาถ่ายทำหม่องโนนกระนวน ที่เป็นวัดเก่า หรือว่าไปอาจสิเป็นวัดร้างนะครับเนาะ หม่องนี้ ผู้เพิ่นฮู้มา นี่นะครับ ที่สูง นี่นะครับเด้อ เอา เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ จากช่องพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ พาหมู่เจ้ามาขอโชคขอลาภ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ทั่วไป มื้อนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อทองแหล่คนเดิม เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ หมู่เจ้า เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ไปตามๆ กัน มื้อนี้เอาส่ำนี้ละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อทองแหล่คนเดิม ไปหาโชคหาลาภให้หมู่เจ้าอย่างปังๆ นะครับเนาะ เอา ให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เอา สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ไป หมู่เจ้า พ่อทองแหล่หิวข้าวดอก สิไปหากินข้าวแลงแล้ว โอ้ ข้าวเที่ยง เอา พอ จบข่าว ให้หมู่เจ้าได้โชคได้ลาภกับต้นกระนวนยักษ์ สวัสดีครับ ไป